สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Risa Channel นะคะ สำหรับวันนี้ Risa จะพาทุกคนมารู้จักกับผักไชยาค่ะ ผักไชยานะคะ หรือที่เรียกกันว่าคะน้าแม็กซิโก ต้นผงชูรส หรือต้นมะละกอกินใบ ใบเขาจะมีความหยักคล้ายๆใบมะละกอนะคะทุกคน สามารถนำไปประกอบอาหารได้ค่ะ ใบคล้ายๆมะละกอ ส่วนยอดของเขาจะมีความอวบนะคะทุกคน สามารถนำไปประกอบอาหารได้ค่ะ เวลาที่เราเด็ดยอดนะคะ เนี่ย เราเด็ดยอดของเขาออกมานะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ยอดของเขาเนี่ย เวลาเราเด็ดออกมาเนี่ย จะมียางค่ะทุกคน มียางซึ่งทำให้สามารถระคายเคืองผิวหนังได้นะคะ เมื่อผิวหนังของเราไปสัมผัสที่ยางของต้นไชยาค่ะ ยอดของผักไชยาจะมีความอวบนะคะทุกคน เวลานำไปประกอบอาหารเราก็จะลอกอย่างนี้ค่ะ ลอกเปลือกของเขาออก ลอก ลอก ลอกนะคะ แล้วก็นำไปประกอบอาหาร นำไปปรุงอาหารจะมีรสชาติกลมกล่อมค่ะทุกคน จะมีความหวาน มีรสชาติกลมกล่อม ใช้แทนผงชูรสได้นะคะ ผักไชยาจะมีคุณค่าทางอาหารสูงค่ะทุกคน หลายๆบ้านนิยมปลูกเป็นรั้ว หรือปลูกไว้กินในสวน เป็นผักสวนครัวกันค่ะทุกคน วิธีปลูกผักไชยาก็ปลูกง่ายๆนะคะทุกคน เพียงแค่เราเด็ดยอดหรือกิ่งของเขานำไปปักลงดิน ปลูกง่ายๆค่ะ คล้ายๆชะอม คล้ายๆตำลึงนะคะ เพียงแค่นำกิ่งไปปักลงดินค่ะ แล้วเขาก็จะแตกกิ่งก้านนะคะ แล้วเขาก็เจริญเติบโต แล้วก็จะงอกรากเองค่ะทุกคน ปลูกง่ายๆนะคะ ส่วนต้นกำเนิดของผักไชยาหรือคะน้าแม็กซิโกนะคะ เขาว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศเม็กซิโก อยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้ และค่อยๆแพร่ขยายไปยังประเทศต่างๆ มารวมถึงประเทศไทยเราค่ะ ผักไชยาจะมีคุณค่าทางอาหารมากกว่าผักสีเขียวทั่วไป สองถึงสาม เท่านะคะ ค่ะ สำหรับผักไชยานะคะ จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบ ในลำต้นในยอดในใบนะคะ เมื่อเรานำไปประกอบอาหาร ผักไชยาจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เส้นใยอาหาร มีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ได้แก่ แคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามินซี วิตามินเอ เป็นต้น สำหรับสรรพคุณทางยานะคะ ก็จะช่วยต้าน พยาธินะคะทุกคนช่วยต้านพยาธิป้องกันหลอดเลือดหัวใจ ลดไขมัน คุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยระบบย่อยอาหาร บำรุงสายตา เพิ่มแคลเซียมในกระดูก ป้องกันโลหิตจาง ป้องกันการติดเชื้อในปอด และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะทุกคน เป็นพืชที่ปลูกง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถนำไปปลูกเป็น ผักสวนครัวนะคะ หรือปลูกทำรั้วได้นะคะทุกคน เนี่ยสำหรับบ้าน Risa ก็ปลูกหลายต้นเลยค่ะ มีประโยชน์และคุณค่าทางอาหารมากมายนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนลองกินกันค่ะ ง่ายๆนะคะ กินง่ายๆไม่มีรสขม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ